วันนี้สมศรีจะมาลาบอิสานเจ้า หรือว่าลาบเปิ้นฮ้องหยังลาบขาว บ้านสมศรีเปิ้นฮ้องลาบขาวอีกะ อืม ลาบขาวมันจะใส่หนังหมูเนาะ แต่อันนี้เรามีหนังหมู อืม ก่อนอื่นก็เอาน้ำใส่ลงในหม้อนิดนึง เสร็จแล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปคนเจ้า เอาไปรวน รวนให้มันสุกเนาะ เอาไปรวนให้มันสุกเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่อง ชูรสเจ้า พริกป่น มะนาว น้ำปลา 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 <laughs> จะใส่เผ็ดก็ได้นะ คุณจาคอบไม่กินเผ็ด อันนี้ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงเจ้า ข้าวคั่ว แค่นี้ก็เสร็จละ เสร็จแล้วก็ราดข้าวไปเลยเจ้า คุณจาคอบมันกินแบบนี้นะ สมศรีก็ราดข้าวไปให้แกเลยเจ้า แค่นี้แหละ อันนี้ก็ของสมศรี สมศรีจะชอบกินเผ็ดเนาะ ก็ใส่พริกเพิ่มเจ้า คนๆๆๆๆ แค่นี้ก็เสร็จละ ใส่จาน กินกับข้าวเหนียว ข้าวเย็นตะวับอะ <laughs> ง่ายๆ สไตล์สมศรีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วไปกินข้าวกันเจ้า
Good to put uh, rice together.
ลาบหมู
ลาบหมู
Yes. เมืองไทยกินชาจีน เรากินลาบหมู ลาบซุป
ลาบหมู อร่อยมาก
พี่ไม้ไปกินชาจีน อร่อยมาก
อืม
จะเขาบอกอร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย Come here. You come here. You come here. You อร่อยไหมอันฉันอร่อยโอโซใช่ไหมลูก อยากจะกินข้าวก็ไม่ได้กินดีอะเอาหมอ
What you put in yours? Only chili?
อืม
Only thing different?
Yes. Chili. เผ็ดเหรอ Hot ไหม
Yes, a little bit hot. But also have like smoke, smoky flavor.
That also have.
Like you put barbecue or something.
That one also have. ข้าวคั่ว
But So much.
You can eat you want.
<coughs>
Up นะ
Pet. <coughs>
เอ้า You want to come up เหรอลูก Wait, no, sit down here, sit down here, sit down here. Yes, good boy. ให้แม่กินข้าวก่อน ลาบหมูลาบหมู กินข้าวเจ้า เมืองไทยเป็นกินอะไรอย่างไรสงกรานต์กินซาจีนลาบจีน ตัวเองมีเครื่องในอยากกินเครื่องในเนาะลาบจีนใส่เครื่องในเห็นเหมาะ You can eat เผ็ดเหรอ
Yeah, bit, but I can eat.
มีผัก You bite me. You cannot bite. You have to wait. What you looking?
Looking uh, wife for I think she say I think she say dirty.
No, she clean.
Yeah, she clean because not nice. That not very good for keep nice. Who help? That?
She ไม่ใช่เหรอ I not see video.
It's not video. This is photo. She made.
She.
Mm.
Her. No one hope. She do yourself. ไปลูกไปกันยาของกันเนาะ นั่งเฝ้า <laughs> เรื่องแม่จ่วยแล้วแม่กินข้าวอะลูก นั่งเฝ้า คบได้หน้าดุ้มเหรอ <laughs> แอนสันคบได้เคี่ยวดี มันถอนฟันเนาะ แม่ต้องคบเนี่ยใช่ไหมลูก ข้าวก็ได้กิน ลูกก็ได้เลี้ยง อ๋อคุณสามีมันพอคลิปหลานไป ทำความสะอาดบ้านลุงเดช ลูกไปคนไทยกับลูกไปฝรั่งมันเหมือนกันเนาะ <laughs> ลูกไปฝรั่งมันต้องอย่างเป็นบางคนเนี่ยสมศรีก็อยากอยู่นะไปบ้านแม่ย่าเป็นเพื่อนอยาก ลูกไปคนไทยมันได้เหรอไปบ้านแม่ย่าต้องทำทุกอย่างเนาะ Thank you ค่ะหมอสิลูก ได้มากินข้าวกันแอนสันได้มากินข้าวกันลูก เพชร you want more? You can take that.
No, no, I'm not hungry. This tastes good.